วันนี้โอลิฟก็เอาบูธโตเกียวเนยกรอบมาลงค่ะทุกคนแล้วก็มาอยู่ในหนึ่งอินฟลูเอนเซอร์ที่ก็คือสามารถเรียกใช้งานได้ค่ะ
นี่หนุ่มหล่อนะครับ
เป็นยังไงบ้างกับธุรกิจโตเกียวเนยกรอบของเรา
ก็คือตอนนี้โอลิฟก็มีออกบูธออกอีเวนต์ค่ะ หรือว่าตลาดเปิดใหม่หรือว่าร้านหรือว่าที่ไหนอยากให้ไปลงบูธหรืออีเวนต์ก็ติดต่อมาได้เลยค่ะ ตอนนี้โอลิฟก็คือรับมาตลอดอยู่แล้วค่ะ
เหมือนตอนนี้เรากลับมาแบบเหมือนเริ่มแบบทำ
ใช่
นะครับผม
ธุรกิจมากขึ้น
คุณจ๋าแล้วก็แรปเปอร์หนุ่มคูลจากเพจดังใหม่นะครับ
ใช่ค่ะ ก็เริ่ม กลับมาออกบูธหลังจากที่หยุดไปเต็มๆเลย1 ปีใช่ค่ะ
เราหยุดไปทำไมอะ
ก็คือมีประเด็นกับ ผู้จัดการคนเดิมมีปัญหากันเรื่องงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อุ้ย เรียกว่ามีอินฟลูเอนเซอร์มากมายนะฮะ
แล้วก็มีเคลียร์งานกันยังไม่ลงตัวอะไรอย่างงี้ด้วยค่ะ
ตอนนี้ทุกคน ต้องเข้มแข็งนะฮะ
ก็เลยหยุดพักไปก่อนแล้วตอนนี้โอลิฟก็คือกลับมาดูแล
วันนี้กำลังใจด้านล่างก็มา
ใช่
คิวเองแล้วค่ะ
ต้องเตรียม
แล้วตอนนี้
ปังมาก
ใช่แล้วครับแล้วเสียงกรี๊ดให้กับท่านนี้เลยดีกว่านะ
ลงตัวหรือยังเรื่องผู้จัดการอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็เริ่มลงตัวแล้วค่ะเริ่มลงตัว
ครับ ให้กับคุณอ้ำแอบแซ่ บนี่เรียกว่าเป็นเจ้าแม่เลยกับงานประกาศรางวัลนะฮะ
เรื่อง ที่เชียงใหม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นยังไงบ้างอัปเดตให้ฟังหน่อย
ที่เชียงใหม่ที่ม
แล้วก็ยังเป็นศิลปินนักแสดงกันด้วยคุณอ้ำแอบแซ่บนะ
ี โจรขึ้นบ้านใช่ไหมคะก็คือตอนนี้
ใครไปงานรางวัลไหนนี่ต้องเจอเขาอย่างแน่นอน
ยังให้ทางตำรวจก็คือ
ๆใช่ค่ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้
เขารอรอยนิ้วมือจากตู้เซฟที่ว่าเงินหายไปแสนกว่าบาทอะค่ะก็คือมั่นใจว่าเป็นคนใกล้ตัวแน่นอนที่เอาเงิน
นะครับคุณอ้ำแอบแซ่บของเรานั่นเองนะครับโอ้สวยมากๆเลยนะฮะ
เขาแบบว่าแต่งตัว
ไปค่ะ
แล้วในทางคนใกล้ตัวเราได้มีการคุยกันกับเขาบ้าง
มาแบบ สดสวยงดงาม
ยัง
ใช่
นะคะ
ก็มีการคุย
นะครับ
แบบอ้ำแอบแซ่บนั่นเอง
คือทุกคนที่อยู่บ้านก็คือปฏิเสธหมดเลยเพราะไม่ได้เอาไป
ไม่ว่าจะไปงานไหนนะครับสื่อจับตามองเป็นอย่างดีนะฮะ
แต่ลึกๆโอลิฟก็ขอ
เห็นไหมฮะกล้องเกินจากสื่อนี่ถ่ายกัน
ว่าไม่ให้เป็นคนใกล้ตัวแต่ลึกๆก็มั่นใจ
เลยนะฮะ
รัวช็อตกันเลยทีเดียว
ว่าเป็นคนใกล้ตัวแน่ๆ
ใช่นะครับด้วยความปังของเขาในทุกงานรางวัลกันเลยทีเดียวนี่เรียกว่าเป็นเจ้าแม่งานรางวัลเลย
อย่างเงี้ยค่ะเพราะไม่มีใครมีกุญแจบ้านนอกจากคนที่เข้าบ้านได้ค่ะ
ก็คือ
นะฮะ
ใช่แล้วค่ะ
มีแค่คนเดียว
มีอยู่3-4 คนแต่ทุกคนก็ปฏิเสธหมดอะไรอย่างเงี้ย แต่พอถามมันก็ เลยรอหลักฐานดีกว่าค่ะ ไม่อยากแบบว่าบอกว่าเออเป็นเขาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เห็นว่าเราก็มีโดนแฮ็ก TikTok ไปขายด้วย
และพบกับหนุ่มหล่อสาว
อะไรนะคะ
เหมือนเราโดนแฮ็ก TikTok ไปขายด้วย
แล้วก็ใช่ค่ะ มีโดน ใช้คำว่ายักยอกดีกว่าค่ะ เพราะว่าเป็นคนใกล้ตัว
โอ้โหแต่นี่
อะไรเรายักยอกเหรอ
ใช่ค่ะ
แหมต้องมีคอนเทนต์ให้สาวๆได้กรี๊ดกันตลอดเลยทีเดียวนะฮะ
เพราะว่า แฮกอะตอนแรกหนูเข้าใจว่า TikTok หนูโดนแฮกไปใช่ไหมคะ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่สืบไปสืบมาจนรู้ในเวลา
เรียกว่า หนุ่มๆลูกครึ่งญี่ปุ่นทั้งสามท่านนี้
6 เดือนจนรู้ว่า
หล่อเท่ตามใจสาวๆอย่างแน่นอน
จริงๆ แล้วเป็นคนใกล้ตัวเอาไป ขาย 5 ทอดอะค่ะเอาไปขาย
ขวัญใจ สาวๆนะ
ใช่แล้วนะครับหลายๆคนอาจจะชอบกินอาหารญี่ปุ่นนะ
ถึง 5 ทอดเลย ใช่
อ่
ฮะ
เรารู้หมดแล้ว
า
ไหนใครชอบกินอาหารญี่ปุ่นส่งเสียง
ค่ะ ใช่
ส่งเสียงหน่อยแล้ว
มา
ได้คุยแล้วก็คือทุกคนก็ยอมรับว่าเอาไปขาย
ต้องว่าอย่างนี้โอ้
แต่ก็
my god
ไม่ทำอะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะ
เมื่อ
อย่างคนสุดท้ายที่เขาซื้อช่องไปอย่างเงี้ยค่ะเขาบอกว่าเขาไม่รู้เหมือนเขาก็
เดี๋ยวเรากลับจากประเทศญี่ปุ่นไป ที่โคจิกันนะ
และเขาก็ไม่ยอมคืนช่องให้ด้วย ตอนนี้โอลิฟก็
เราวันนี้เรามาพบกับสาวสวยนะคะ
อาจจะต้องรอทางกฎหมายให้เขาเป็นคนจัดการให้
สาวสวยอีกหนึ่งท่านของเรา
เพราะว่าเราอ่ะก็ไปขอเขาคืนดีๆอะค่ะ แบบว่าด้วยกันแบบงั้นเราจะเอาเงินเราอะซื้อคืนเองอย่างเงี้ยค่ะแต่เขาก็
เราไปพบกับคุณธรรมชาติค่ะ
เหมือนแบบถ้าอยากได้ก็ไปฟ้องเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากนะฮะ
เขาไปขายในราคาเท่าไหร่อะเรารู้ไหม
เราขึ้น ภูเขาฟูจิกันสักนิดหนึ่งนะฮะ
คนแรกที่เอาไปขายแค่49,000เองค่ะผู้ติดตาม 2 ล้านหนึ่งใช่
อลังการงานสร้างนะฮะ
วันนี้เธอแต่งตัวมาเต็ม
แล้วคนที่สองรับไป 70,000กว่าบาทแล้วคนที่สามสี่รับไปจนราคาอยู่ที่200,000
เธอฆ่าแครี่ได้แล้ว
250,000ค่ะใช่
แล้วคนสุดท้ายเท่าไหร่
คนสุดท้ายน่าจะอยู่ที่ประมาณ200,000 250,000 ค่ะประมาณนี้ที่เขาซื้อไปใช่
เป็นไงเราปังไหมล่ะ
เสียงกรี๊ดให้ทางโอซ่าหน่อย
แต่เขาก็ไม่ยอมคืนไม่ยอมไม่เอา
ใช่เขาก็ไม่ยอมคืนคนสุดท้ายเพราะว่า
แล้ว
บัญชีชื่ออะไรก็คือเป็นคนสุดท้ายที่เขาเอาไป
แล้วเราได้ปรึกษาเจ้าหน้าที่ไหมคะว่าเราจะต้องทำยังไงต่อไป
อันนี้ เล็บมือของเธอใช่ไหมฮะ ระวังเขียวนะฮะ
เขาบอกว่าไม่ได้ เขาบอกว่า มันเป็น TikTok ด้วย มันไม่ใช่แบบสิ่งของอะค่ะ มันไม่ใช่ของแบบคนไทยเหรออย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยยากหน่อย
มันเหมือนให้เราต้องทำใจเหรอ
ใช่
เราเสียใจไหมเพราะว่างานอะไร
ใช่
เป็นไงล่ะ
อย่างเงี้ย
เสียใจคือรายได้หายไปเลยจริงๆรายได้หลักๆของลิฟก็คือมีออกบูธแล้วก็มาจาก
ทรงผมของเธอบังแฮชแท็กไปหมดแล้วเนี่ย
TikTok เลยค่ะ
บอกแล้วว่าเธอจัดเต็มจริงๆ
แล้วเราจะทำยังไงกับคนที่
จริงนะ
นะคะ
ทำอ่ะ
น่ารักมากนะครับ ขอบคุณนะครับ
คือจริงๆใจโอลิฟอะอยากได้ช่องคืนแต่ว่า
ใครต่อกันเลยต่อกันเลยค่ะ เราไปพบ
คือหลายๆคนแนะนำเพราะว่ามันเป็นออนไลน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันอยู่ในระบบมันก็เลย
อีก นะกับหนุ่มโคโค่
โคโค่สมุย
ยากหน่อยที่จะเอาคืนก็ อาจจะต้องแบบดำเนินคดีอย่างนี้ค่ะแต่เราก็ดำเนินคดีได้แค่กับคนแรกแต่คนสุดท้าย
ASMR
แฟนคลับคุณโคโค่ส่งเสียงหน่อยแล้ว
ที่เขามี account อะไรไปแล้วก็ไม่ได้
แล้วตอนนี้ดำเนินไปหรือยังคดี
กำลังค่ะกำลังดำเนินค่ะ
เท่ไหมล่ะ
ถามเรื่องล่าสุดบ้าง
ได้ค่ะ
เรามีรายชื่อ
เป็น
ไปไลฟ์
หนึ่งครูที่ไปทำงานด้วย
สด กับแม่ตั๊ก
อ๋อ โอเค
ตอนนี้ก็อินฟลูเอนเซอร์แต่ละท่านนั้นก็
ยังไงบ้างคะเรื่องนี้
ใช่ค่ะก็
ออกมานะ
ดูข่าวอยู่บ้างก็ดูตามข่าวเลยค่ะ
ให้กำลังใจกันนะคะในวันนี้
ก็ เห็นว่าตัวเองมีรายชื่อโอลิฟก็คือหนึ่งในคนที่เคยไปไลฟ์กับแม่ตอนที่มีกระแส
และเสียงกรี๊ดให้กับอีกหนึ่งท่านนะครับ
ช่วงแรกๆก็รู้จัก
แล้วก็เมื่อสักครู่นี้เราก็ได้รับความรู้จากท่านไปด้วยนะครับอาจารย์เออภัย
ตั้งแต่โอลิฟมีกระแสมาก็2 ปีอะค่ะก็ช่วงแรกๆที่มีเลยแม่ก็เรียกให้ไปไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะ
สวยมากเลยนะครับผม
วันนั้นเราไลฟ์อะไรอะคะ
น่าจะเป็นโปรตีนอะไรค่ะน่าจะเป็นอาหารเสริมค่ะถ้าจำไม่ผิด
แต่ไลฟ์กับแม่ตั๊กตอนนั้นประมาณเป็นปีแล้วใช่ไหมฮะ
ปี2 ปีแล้วค่ะปี2 ปีแล้วค่ะใช่ ค่าจ้างของลิฟก็คือลิฟก็แจ้งแม่ไปเลยว่าแล้วแต่แม่ให้แต่ก็มีหลักฐานว่าโอนมาให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าไลฟ์ของครั้งนี้นะเป็นยอดของอันนี้อย่างเงี้ยค่ะ
เราไปกี่ไลฟ์อะคะ
ของลิฟประมาณ
อาจารย์เอของเราสวยมากๆเลยนะฮะ
10 กว่าไลฟ์เลย ของลิฟก็ไลฟ์เยอะแต่ว่าของลิฟไลฟ์แค่อาหารเสริมอย่างเดียวเลยค่ะก็ใช่
มาพบกับ ท่านต่อไปเลยแล้วกันนะคะเขามาไกลจาก
ก็คือเป็นเฉพาะอาหารเสริมอย่างเดียวเลยจะไม่ได้เป็น
จะไม่ ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทอง
ไม่มี
ไปฮะ
เป็น
ไกลนะคะเดี๋ยวเราไปพบกับหนุ่ม
ทองเลยค่ะ
อันในส่วนของตอนที่เราไปไลฟ์ขายอะค่ะ
สุดหล่อของเราเลยกับคุณพระ
ได้มีการแบบว่าโปรโมชั่น
ช่องคุณพระนั่นเองนะคะคุณพง
ไลฟ์แจกทองอะไรอย่างนี้มันมีบ้างไหมคะใน 10 ครั้งที่
นี่
พันธ์วิจารณ์พระ
เราไป
มันมีแต่เป็นโปรโมชั่นว่าแบบว่าหนึ่งแถมหนึ่งพวกสบู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
สุดยอดเลย ไหนบอกว่าจะวิ่งไง เออนะฮะ
แต่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับ
มี
ใช่
การแจกทองอะไร
ทองมีผ้า
ใช่ใช่ค่ะใช่
ทุกอย่าง
แล้วมีความกังวลอะไรไหมคะตั้งแต่แบบมีข่าวมาอะไรอย่างเงี้ย
เออ ยังไงเอาถ่ายรูปก่อนถ่ายรูปก่อนเออ
คือตั้งแต่มีข่าวก็
กินเลยนะตอนนี้
แต่จากที่โอลิฟดูแล้วอ่ะโอลิฟ
สุด
คิดว่าไม่น่าเกี่ยวข้อง เพราะว่าโอลิฟก็คือเหมือนเป็นคนหนึ่งที่แม่จ้างไปไลฟ์ตอนมีกระแสแล้วแม่ก็จ้างมาเรื่อยๆ
ทีมงานดาราเกาหลี เป็นไงล่ะ
แต่ในตอนนี้ของเราก็มีหลักฐานทุกอย่างการโอนการจ่ายทุกอย่าง
สุดๆว่ะ ไม่ยอมจริงๆ
ใช่ค่ะก็คือเหมือนไลฟ์ครั้งหนึ่งอาจจะไม่เกิน3วันแม่ก็จะโอนเงินมาให้ค่ะ
พร้อมหมด
ก็จะมีหลักฐานว่าเออเป็นไลฟ์ของวันนี้เป็นไลฟ์อาหารเสริมของอันนี้นะของวันนี้อย่างเงี้ยค่ะ ใช่
ตอนที่เราเห็นข่าวเราตกใจไหม
ตกใจเพราะว่าก็ไม่ได้เจอเลย ไม่ได้เจอแม่แบบ
และท่านต่อไปนะครับขอเสียงกรี๊ดให้กับคุณชันตี
พักๆเลยค่ะ ใช่
แล้วเราได้มีการแบบ
คุณจุฑาวุฒิมาแล้วโว้
ไปพูดคุยหรืออะไรยังไงบ้างไหมคะเพราะหลังจากเราได้ทราบข่าว
สุดยอดเลยอีกหนึ่งท่านนะฮะอินฟลูเอนเซอร์ไทยของเรา
ก็มีตอนแรกอ่ะเขายังไม่ได้ไปที่ออกรายการ ก็ยังไม่รู้ว่า
เอาแฟนคลับ
มันมีอะไรมาบ้างว่าเกิดเหตุว่า
ส่งเสียงหน่อยแล้
โดนคดีหรืออะไรบ้างเงี้ยค่ะ
ว
ก็มีให้กำลังใจไปตอนแรกค่ะ
อย่างในตอนที่เราร่วมงานด้วยเขามีพูดโอ้อวดความรวยอะไร
ไม่ค่ะไม่
ก็คือ
แต่ก็คือใช่ก็คือปกติของแกเลยค่ะ
ต่อไปนะคะมาพบกับช่องนี้เลยค่ะกับ
แล้วต่อไปนี้เราเดี๋ยวเราจะดำเนินการยังไงต่อสำหรับตัวเราเอง
ครู คุณธนพลบุญมาหรือว่าคุณนิกนั่นเองนะจากช่องครูใหญ่จ้า
ค่ะสำหรับตัวลิฟเองก็เดี๋ยวจะมีเข้าไปแสดงความ บริสุทธิ์ใจกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจค่ะ ก็คือเข้าไปว่าเออเราก็คือหนึ่งในบุคคลที่แม่จ้างไปไลฟ์อย่างเงี้ยค่ะใช่
วันนี้อินฟลูเอนเซอร์มากมายเลยทีเดียวส่งเสียงหน่อยแล้ว
เครียดไหมคะกับเรื่องที่เกิดขึ้น ว่าปัญหาทำไมต้องมาโดนเราอีก
ครูใหญ่เป็นไงฮะหล่อไหมฮะ
เครียดไหมคะทำไมว่าต้องมาโดนเราอีกแล้วอะไรเงี้ย
อะไรนะ คือเรื่องดราม่าก็เครียดกับตัวเองอยู่แล้ว ว่าต้องแบบอะไรอย่างนี้อีกแล้วอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนเด็กข่าวแม่ตั๊กยิ่งเครียดกว่าเดิมไหมว่าเราจะต้องไปเอี่ยวด้วยอะไรเงี้ย
คือเรื่องมีเอี่ยวอะเรื่องธุรกิจหนูไม่รู้เลย แต่ว่าเรื่องไปไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ หนูคิดว่าตัวหนูไม่น่ามีปัญหาอะไรค่ะ
แล้วไปต่อกันเลย
ส่วนมาก
ใช่
นะฮะ
เราไปไลฟ์ที่ไหนบ้าน
ขอเสียงให้กับท่านนี้ดีกว่ากับ
ที่บ้านเอ้ยที่ออฟฟิศค่ะ ที่ออฟฟิศแม่ใช่ใช่
คุณย่อยข่า
ยืนยันความบริสุทธิ์ว่าเราไม่ได้มีส่วนรู้เกี่ยวข้องอะไรเลย
ว
ใช่ค่ะ
กับ
คุณจิรายุจันทรวงศ์นะครับ
ถ้าเรื่องธุรกิจอ่ะจริง ๆไม่รู้เลยคือเหมือน เออไม่ว่าใครก็จ้างเจ้าของแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจ้างเราไปไลฟ์เราก็คือทำหน้าที่ตรงนั้นให้ดีที่สุดอย่างเงี้ยค่ะ
ย่อยข่าวแบบ ข่าวสามหน้ากระดาษเลย หนึ่งกระดาษ อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
แล้วแบบนี้เราจะมีการสกรีนงานเยอะขึ้นไหม
ใช่
อ๋อเหรอ
ก็ คือเอาความจริงไหมว่า
ก็ไปติดตามกันได้กับคุณย่อยข่าวนะครับผม
คือตอนเราที่เรามีกระแสหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะคนก็จะจ้างมาบางทีเราก็เหมือนรับไปก่อนเนี่ยไม่ได้คีนแต่ว่าหลังจากนี้อาจจะต้องดูให้ดีขึ้นว่า
น่ารักมากๆเลยนะครับ อีกหนึ่งท่านนะฮะ
มีนู่นนี่นั่นมีแจกมีอะไรไหมอย่างเงี้ยค่ะสำหรับคนนั้นที่เขาจะจ้างครั้งใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ